สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะ Happy Hour Channel สบายๆ สไตล์ที่คิดง่าย วันนี้ก่อนที่จะเข้าในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารอร่อยๆของเรา มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีพิชิตใจคน ซึ่งมี 4 วิธีนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ วิธีแรกก็คือการเป็นผู้ให้นะคะ การเป็นผู้ให้และวิธีที่ 2 พูดจาดีๆอย่างสร้างสรรค์ และข้อที่ 3 ทำตนให้เป็นประโยชน์ และอันสุดท้ายคืออันที่ 4 ก็คือเสมอต้นเสมอปลายค่ะ ในรายละเอียดเดี๋ยวจะมาพูดในคลิปต่อไปเล็กๆก่อนที่จะเข้าคลิปของเรานะคะ ทีนี้มาดูเรื่องอาหารค่ะ วันนี้เราจะทำหมูกระเทียมพริกไทยแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ ซึ่งสูตรและขั้นตอนเคล็ดลับอยากให้เพื่อนๆติดตามนะคะจนกระทั่งจบนะคะ และจะรู้เลยว่าทำยังไงให้หมูอร่อยและนุ่มนะคะเราดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ เป็นหมูแน่นอนค่ะ เราใช้หมูครึ่งกิโลนะคะ อันที่ 2 ใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ เราใช้น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเราใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยเราใช้ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเกลือด้วยค่ะ เราใช้เกลือป่นนะคะ 1 ช้อนชา มีกระเทียมนะคะ 1 หัว แล้วก็พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายน้ำมันค่ะ น้ำมันพืชเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนและวิธีการกันเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นขั้นตอนและกรรมวิธีของคุณแม่แล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อ เพราะตอนแรกว่าจะไม่นำเสนอสูตรนี้แต่ว่าไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นสูตรที่แบบว่าหมูกระเทียมพริกไทยที่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดายังไงขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกเลยหมูเราหั่นสไลด์บางๆนะคะ สไลด์บางๆ จากนั้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือป่น แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมันพืชใส่ลงไปด้วย แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ทั้งหมดนะคะ ต้องมือแม่เท่านั้นค่ะ อร่อยมากนะคะ อันนี้คลุกเคล้าจนกระทั่งทุกอย่างมันเข้านัวเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็หมูจะได้ซึมซับรสชาติไปด้วย แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็มาตำกระเทียมกับพริกไทยนะคะ หลังจากตำเสร็จเรียบร้อย เราก็เอากระเทียมกับพริกไทยมาคลุกเคล้ากับหมูที่เราหมักกับเครื่องปรุงทั้งหมดอีกรอบนึงนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอม แล้วก็ให้เครื่องเทศนะซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูด้วยนะคะ อันนี้เราก็พักไว้ 20 นาทีค่ะนะคะ เพื่อให้ หมูกับรสชาติต่างๆเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ หลังจากครบ 20 นาทีแล้วทีนี้มาตั้งนะคะกระทะค่ะ ตั้งกระทะเตาเราใช้ไฟอ่อนๆ แต่เพื่อนๆคะ ตรงนี้สำคัญค่ะ อย่าเพิ่งใส่น้ำมันพืชนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันใดๆทั้งสิ้น เพราะน้ำมันเราใส่ไปในเนื้อหมูแล้วตอนที่เราหมักนะคะ เราก็เอาหมูนะคะโรยไปให้ทั่วกระทะ จากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางๆค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหมูติดกระทะนะคะ เพราะในตัวหมูเขาจะมีน้ำของเนื้อหมูอยู่แล้ว แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เขาก็เป็นน้ำที่ซึมซับอยู่ในตัวหมูเนื้อหมู พอเราผัดไปเรื่อยๆ น้ำเครื่องปรุงทั้งน้ำหมูเขาก็จะออกมา จากนั้นเราก็ผัดเคี่ยวไปเรื่อยๆ ช่วงนี้สำคัญมาก เพราะว่าน้ำในเครื่องปรุงทุกอย่างจะซึมซาบเข้าไปในเนื้อหมูอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ผัดจนกระทั่งแห้งนะคะ แห้งได้ที่นะคะ อันนี้สำคัญอีกขั้นตอนเคล็ดลับสุดท้าย พอแห้งได้ที่เราใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปอีกรอบนึง ตรงนี้จะช่วยทำให้เนื้อหมูของเราไม่แข็งกระด้าง แล้วก็หอมเครื่องเทศ แล้วก็รสชาติที่เราปรุงทั้งหมดจะอยู่ในเนื้อหมูทั้งหมดเลย โอเค จากนั้นก็ผัดจนหอมอะค่ะ ได้ที่แห้งรอบสุดท้าย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเป็นไงคะ สูตรหมูกระเทียมพริกไทย ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงไปลองทำดูนะคะ อันนี้อร่อยจริงๆนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ และพบกันในคลิปหน้า แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย